Hmm. Pas de vanille.
คาราเมลเทเดมันนี่หอมนะแต่เป็นช่อสวยงามเหมือนกัน
Un
พ่อใหญ่ก็นะไปบอกแล้วว่า อันนี้คือ your food tomorrow ค่ะ
My God.
Bonjour tous.
Maintenant,
Maintenant to
je fais de la couture. J'essaye de faire un...
มันนี่บเขียวบ่ ไหน
It's very difficult for me now.
ดูมือสิ โอ้ วันนี้ไม่เป็นอะไร อันนี้เป็นรอยเก่าๆไหน โอ้ fini แล้วไหน ไม่เป็นแล้วเย็บจักนะคะ วันนี้ เดี๋ยวจะไปทำ banane ให้มิสเตอร์ชองเรากินว่าสิบอกอัดคลิปพี่น้อง คนเคยอัดอัดคือเก่าว่าสิเข้าไปเบิ่งเฮ็ดอยู่นี่โอ้หกพี่น้อง อืมหกแห้งอะนะ
You will get mushroom soon, huh?
No, no, no.
No?
Not enough.
Not enough fur?
ฝนตกคือเหี่ยวแมวเนี่ย มีเอ่อป้าเพิ่นบอกว่า ดูยี่ห้อจักรให้ป้าหน่อย ยี่ห้ออะไร นี่ได้จ้ะ C'est quoi?
German.
เปล
Pfaff.
ฟัฟ
Pfaff.
ฟัฟเจอร์มันเจอร์มันแบรนด์จ้ะ
One of the best.
One of the best พ่อใหญ่บอกว่าดี ดีที่สุด top top five or top ten top three
Top uh, two, three. Yeah.
ประมาณ top สามอันนี้พ่อใหญ่เราเฮ็ดอันนี้นะจ๊ะอาซีหกเนี่ยเด้อพี่น้อง นี่เห็นปะเห็น trailer ของพวกอายบ่นี่ trailer ถ้าได้ไปเที่ยวเด้อจ้ะถ้าได้ไปเนาะอายสิบ่ได้บอกว่า ไปสวีเดน ถ้าได้ไปเที่ยวสวีเดน อันนี้ก็คือ trailer น้อยๆอยู่หลังรถของอายเนาะอายก็ carry อันนี้ก็จะเป็น kitchen เป็นเอ่อตรงใส่เครื่องครัว พวกอายก็สิใส่พวกเครื่องปรุง พวกหม้อหุงของหุงข้าวอย่างแบบนี้นะ อันนี้ก็เป็นเต็นท์ของพ่อใหญ่ อันนี้เป็นเต็นท์ของอายนี่
If I could find it all from uh, existing, I would do it. I would buy. But I couldn't find.
Buy quoi? Buy หยัง
Buy this, buy this, buy uh,
อืม
buy the kitchen, but the kitchen was too, the system is old, was too deep.
อืม
So it couldn't go on the platform the way
รอได้อมื้อนี้
we wanted.
มื้อนี้เราบอกว่าเรา little bit D C คำซีคำซาแซงกองแซงกองแล้ววะ <laughs> เราบอกว่าห้าสิบห้าสิบนะคะ เซงกองเซงกองก็เลยเงียบแล้วก็ดึงออกเงียบแล้วก็ดึงออกมานี่แต่ว่าก็อยากเฮ็ดพยายามเฮ็ดอะนะเพราะว่าเรา หน้ามืด เขาเอิ้นหยังเวียนหัวอะนะพี่น้องก็เป็นอาการปกติถ้าบ่เฮ็ดหยังมันก็สิเป็นการที่เรา เสียเวลาไปมื้อๆแบบนี้นะเราก็เลยอยากทำนะคะทุกคน เราก็เลยอยากเฮ็ดแบบนี้นะเป็นปกติ อืม ถ้าเราบ่เฮ็ดหยังเราก็สินอนนอนแล้วก็แลงมามันก็บ่หลับแล้วมันก็ทำให้เสียเวลามื้อต่อมาก็บ่สดใส สู้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ไปดีกว่าแบบนี้นะ นี่ก็ดึงซิปออกไปสองรอบแล้วก็ค่อยๆเฮ็ดไปแล้วว่าเดี๋ยวไปเฮ็ดอันนี้ให้พ่อใหญ่ก็เดี๋ยวไปล้างถ้วยล้างจานก่อนนี่จ้ายี่ห้อนี้เด้อหลายเทื่อหลายคนบอกว่าดูให้ป้าหน่อยไอ้ลืมพี่น้องนี่นี่ มีพี่น้องบอกว่าน้องอายนั้นพยายามถ่ายเกี่ยวกับพ่อใหญ่นั่นแหละ คนจะได้ดูเยอะๆน้องอายจะได้มีรายได้ถ้าน้องอายถ่ายกิน คนก็ดูน้อยเพิ่นก็เป็นห่วงอายแหละพี่น้องก็สิสลับกันนะคะหนึ่งวันของในสองคลิปก็คือพ่อใหญ่และก็อายเนาะพี่น้องเนาะสลับกันไปขอบคุณหลายๆพี่น้องแล้วก็เป็นห่วงอายนั่นแหละ อืมด้วยความที่ คือว่าแล้วเนาะมันก็เป็นรายรับของอายอะนะอายเฮ็ดอายก็ได้แบบนี้นะอายก็บ่ได้ก็มีรายได้ทางอื่นอยู่ก็คือห้องเช่าห้องเช่าแต่ว่ากับพ่อใหญ่นี่ก็ เพิ่นก็สิให้เวลาเพิ่นอยากให้แต่เพิ่นบ่ได้ให้อายเป็นเงินเดือนนะคะทุกคน โอเคเนาะมื้อนี้บ่แล้วดอกต้องเป็นมื้ออื่นพุ่นแหละว่าเดี๋ยวสิไปเฮ็ดอันนี้ให้ก่อนนะคะ ล้างถ้วยล้างจานก่อนเอ้าไปเอาน้ำลืมเอาน้ำมา ไป
J'y vais.
แล้วก็
With the coffee and everything. Huh? You make it perfect. Huh?
To for uh, for attracting customer.
If you have a coffee shop and you serve something like this, my God. You can open a coffee shop. Huh?
เมื่อยแล้วพ่อใหญ่มันนี่แต่เราเป็นคนหนึ่งที่แบบว่าจนสุดอีหลีพี่น้อง
You don't need to learn how to be a barista.
เขาส่งมาจากมัสซีนเนาะสิไปเรียนบาริสต้าทำไมสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
Turn many times. Huh? The mix perfect.
ปลาวานิลาปลา
Pas de vanille,
คาราเมลเว
pas de caramel. Mmh.
ใช่ปะ
Ça. Royal. Mmh. Excellent. Rich, huh?
มันบ่ได้ริดปานใดดอก มันกินได้อยู่ มันบ่ได้อ้วนปานนั้น
Mm.
เหมือนอยู่ในเฮเว่นเลยเหรอ พ่อใหญ่เรามักมักของหวานเด้อพี่น้อง
Too good.
เรามักพวกถัดถั่วพองพวกเอียงแบบนี้นะเรามักอีหลีเรามักของหวานพ่อใหญ่นะ
Who has food like this, huh? Tell me.
ไอตัวเซลโมเครปมันจะมีเครปเค็มแล้วก็เครปหวานนะเครปหวานเนี่ยไว้ทำของหวานเครปเค็มก็กินกับอาหงอาหารอย่างแบบนี้
Mm. Royal.
ไอ้เมื่อกี้นี่ไอ้กินข้าวด้วยจ้ะเด้อกินข้าวกับพะแนงเนื้อพะแนงไก่
This banana.
Fini แล้วบัดนั้นนะ Pas encore ici.
I can smell the mint. Huh? Mint is very strong. Huh?
Ouais.
สุดท้ายแล้วนะคะ last one ค่ะ มันก็จะไปที่ปากพ่อใหญ่
I will put a little mint in there.
โอเค ลองเลยจ้าแซ่บบ่
Mmh. Trop bon.
Trop bon.
C'est trop bon. Mm. With the mint, it makes something special.
อืม
I have put also here. Mint from the garden. Mm.
ใช้คำว่าเออเปลืองขนาดพ่อใหญ่แซ่บไรอ่า Combien le café maintenant?
Un, deux, trois, quatre.
สี่แล้วเหรอสี่แล้วเหรอ
Mm.
ปา ทิ
This is number four.
โอ้เบียร์หมดนะคะทุกคน เดี๋ยวพาทุกคนไปดูสวนจ้า อัปเดตสวนนะคะเมื่อวาน <laughs> ถอนหญ้าบ่อยากให้มันเกิดพี่น้องเวลาบ่มีหญ้าเนี่ยมันรู้สึกว่ามันสวยนะ อันนี้ก็กินเรื่อยๆนะ เด็ดเทละใบปกติมันสีห่อเนาะมันเขาเอิ้นว่าผัก อันนี้ก็เดี๋ยวสิเอาอันนี้มาลง เดี๋ยวไทยจังหน่อยก็อันนี้คือผักอืมกระเทียมญี่ปุ่น อันนี้ก็สวยมากเลย อันนี้ก็ดึงกินเป็นใบนะคะ <laughs> บ่อยากให้นางหมดนะ เราปลูกแล้วก็รักเนาะ การปลูกผักนะมีคนบอกว่าน้องไอได้ใส่ปุ๋ยไหม อันนี้ไอไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยที่พี่น้องเห็นเป็นสีฟ้านะ มีคนบอกว่าไม่ได้ใส่ปุ๋ยทำไมเห็นเป็นสีฟ้าที่ไอโรยตามขอบนี่นะ อันนั้นมันกันทากนะคะ ไม่ใช่ปุ๋ยนะคะอันนี้ไอไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยไอใส่แค่ปุ๋ยขี้ม้านะคะ แล้วก็ดินเอามาผสมกัน อันนี้ก็เริ่มจะเป็นแบบไม่สวยสักเท่าไหร่ละ เดี๋ยวดูอีกสักนิดก็จะถอนออกเนาะ พอเรามาพรวนดินปุ๊บ น้องก็เริ่มจะสวยเท่าอันนี้แล้วนะคะ รอบก่อนเป็นแค่แค่ อันนี้อายากพรีเซนต์แห้ง ผักอีตู้ผักอีตู้ อันนี้ผักอีตู้ พี่ชวนเพิ่นให้เบี้ยมานะคะ ปลูกรอผัก เออไม่ใช่สิ ปลูกรอเห็ดผึ้ง อันนี้เอาลงแครอทนะ ผักตัวนี้ไอก็เด็ดเป็นใบเหมือนกันทุกคน แต่อันนี้นะไอตัดเป็นช่อนะ ตัดเป็นช่อสวยงามเหมือนกันนี่เห็นไหม อันนี้ก็เด็ดเป็นใบนะ ฝั่งนี้ไอก็ลงเป็นแครอทเหมือนกัน แต่ยังไม่ขึ้น เพิ่งปลูกสองวันเองนะ ส่วนน้อยๆในไอคิดว่าประมาณจักคืบบ่หอดหอดคืบมั้งเขาเรียกว่าอะไร นิดเดียวเองนะคะ ถ้าสมมติว่าไอมีผักไทยมาลงเนี่ยจะลงผักไทยหมดเลยนะคะ อันนี้คือผักไทยไอ อันนี้ก็มาจากพี่ชนนะคะ ผักชีนี่ก็เป็นผักชีลาวนี่แหละ กินเหมือนผักชีลาวนี่แหละ อืม แต่ว่าเป็นของฝรั่งเหมือนกัน อันนี้ก็มาจากพี่ชน ผักแพรว อันนี้ก็เป็นแครอทเป็นเบี้ย พริกก็มาจากพี่ชนเหมือนกันนะคะ ตะไคร้เนี่ยปลูกตั้งแต่ก่อนหมู่ตะไคร้อันนี้ปลูกเอง ซื้อมาแล้วก็แบ่งมาปลูก อันนี้ยังไม่ถอน ออกเหลืองๆจึงถอนนะคะ ก็ถือว่าได้อยู่นะ ในปริมาณน้อยๆเราปลูกแบบปริมาณผักแบบหลายอย่างอยู่เหมือนกันนี่พริก พริกไอจังนวลนะพี่น้องนี่มานับคู่มืออันนี้คือตื่นเช้ามาไอต้องมาดูนะคะ เพราะว่ามันเป็นผักที่แบบว่าเพิ่งขึ้นมาที่หลังหมู่หนึ่งสองสามสี่หน่วย ถือว่าดกนะเนี่ย ออกมาเรื่อยๆจ้ะ ดอกมันเยอะ ทางนี้น้องเพิ่งออก อันนี้อันแรก อันนี้ตายนะเนี่ย เออ อันนี้ประคบประงมขนาดเลย เพราะว่าตอนไอปลูกมันหนาวพี่น้องเกือบสิบรอด ไอก็เอาเอ่อถุงมาคลุมนะคะ ให้มันเป็นอุณหภูมิที่มันต้องการ แล้วมันก็ฟื้นกลับมาอีกครั้งหนึ่ง อันนี้ก็เป็นสลัดนี่ก็ปลูกง่ายง่ายอันนี้กรอบกรอบแซ่บแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ ปลูกเป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะเสียดายแต่บ่มีผักไทยหลายอย่างมาลง มีแค่นี้ ส่วนอันนี้ก็ไอเพิ่งลกพวกแรดิสออกเนาะ ก็เพิ่งจะแตกดอกออกมาคิดว่าใช่นั่นเออใช่จริงๆ เห็นไหม ดอกของพริกปาปริก้า อันนี้เวลาเราอยากกินยำเราก็มาเอาได้นะทุกคน ถอนมันฝรั่งเริ่มจากเหลืองแล้วแรกๆว่าสิถอนมืออื่นเฮ็ดกับข้าวไปใหญ่ถอนมันนี่เลยแล้วกัน นี่เห็นไหม มาดูว่า มีหลายคนว่าบ่จำเป็นต้องตัดหัวเพิ่นก็ได้ เวลาปลูกเนาะไอตัดแบบนี้เพราะว่าพันธุ์ไอบ่ได้หลายนะพี่น้องไอก็ตัดตัดเพราะว่ามันตอนที่ไอปลูกอะมันมีมันงอกออกมาแล้วไอตัดมามันก็ขึ้นนะคะ มันก็ทำให้เราไม่เปลืองเอ่อหัวพันธุ์มันนะพี่น้องเขาปลูกตามมีตามเกิดไง ก็เลยแบบว่ามีคนบอกว่าเอาลงเป็นหัวเลยแบบแม่นจ้ะถ้าเขามีพันธุ์หลายเขาก็ลงเป็นหัวเลยเกิดคือกัน เพราะว่าอันนี้น่ะ ไม่ต้องรดน้ำมันก็เกิดนะคะ มันเป็นอะไรที่เกิดง่ายอยู่แล้วจ้ะมันฝรั่งนี่เห็นไหมเดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะได้เท่าไหร่ ถ้าเป็นเอ่อมัน มันหวานใช่ไหมมันจะมี รากติดอยู่เนาะแต่อันนี้คือ น้องก็จะออกมาแบบนี้เลยอันน้อยนี่ก็ออกมา เลยแล้วกันโอ้ยหลายอยู่เด้อพี่น้องนี่เห็นบ่ พอปลูกจากคุ้มสำหรับคนที่แบบว่า กินมันฝรั่งไม่ทันอย่างเงี้ยเอามาลงดินเลยนี่พี่น้องเบิ่งเนี่ยโอ้ยอืมพี่น้องคักเท่ๆมันนี่ สอง สาม หน่อยก็เอาจ้ะ หน่อยวันนี้หวานหวานแซ่บเดี๋ยวจะมันมัน เขาถอนแล้วเขาต้องเอาไปทำกินเลยนะถ้าไว้ ข้ามมื้อนี้บ่แม่นข้ามมื้อละสองสามมื้อเขียวจ้ะ นี่ โอ้นี่ นี่ทุกคน ผลผลิตของอันนี้ถือว่าคุ้มนะคะเพราะว่าเราไม่ได้ลงทุนเพราะที่ว่าบ่ลงทุนกับซื้ออยู่แต่เราซื้อมากิน แต่ว่าเรากินไม่ทันเดี๋ยวอันเล็กๆเนี่ยอาจจะกองไว้ตรงนี้นะคะ เพื่อเราออกอีกอันนะนี่ อันน้อยก็ถือว่าหลายอยู่ น้อยหลายไปเนี่ยก็ถมไว้คือเก่าพี่น้อง เอาแต่อันที่พอกินเนาะ อันนี้ได้อยู่ไม่เล็กมากนี่น้อยแบบนี้น้อยพอเนี่ย อืม เดี๋ยวสิเอาเนื้อมาขุดอยู่เดี๋ยวจะได้ เพื่อน้องลงลึกกันนะ อืมนี่เห็นบ่ พอได้กินคาบหนึ่งสองคาบอยู่ สำหรับคนมักปลูกคือเฮาอะนะ บางคนเพิ่นก็ซื้อกินดีกว่าว่าซั่นโอ้พี่น้องความสุขเด้ได้ปลูกผักนี่ลองปลูกเบิ่งเด้อ มีความสุขแท้ๆ ตื่นเช้ามาเลาะเบิ่งลาว เราเฮ็ดให้เรามีความสุขคักแน่อีหลี อือๆเป็นไป เบิ่งนี่เออ ถมไว้อันใดยังบ่ใหญ่ อืมอันนี้ใหญ่สุดของวัน เอาน้อยมาเลยพี่น้อง ยังมีอันข้างล่างอยู่เนาะ บางเทื่อมันก็อยู่ลึกๆเดี๋ยวพี่น้อง บางครั้งน้องก็ออกไกลอยู่นะเนี่ยเห็นไหม ไอ้นี่เอาไว้อีกเป็นเดือนก็ได้นี่มันยังใหญ่ไม่เต็มที่คอยวัยรุ่น <laughs> วัยรุ่นรุ่นไหน มันสวยกันมา อืม มันเป็นยังไงเนี่ย อืมนี่ใหญ่ ใหญ่กว่าเพื่อน พอได้ขยับร่างกาย มื้อนี้ได้แต่ขยับร่างกายตอนเช้าคนจ้ะ อืมอย่างนี้ เสียดายยังบ่เนี่ย เสียดายปลูกอันนี้บ่ คนเสียดายเสียดาย ปลูกรอบแรกเลยเนี่ย ไว้เราเฮ็ดพันธุ์ซะ บ่รู้ว่าเราสิออกดอกให้บ่ อืม เห็นไหมเนี่ย ลามไกลอยู่นะ นี่จ้ะ เตรียมมานี่ ถ้าซื้อก็ถ้าซื้อมันก็มีทั้งน้อยทั้งใหญ่เนาะแต่น้อยแบบนี้เขาก็ไม่ได้ขายหรอกแต่ว่าให้วางก็ประมาณ แปดสิบบาทช่องยูโรจ้ะ แต่ปลูกเราได้กินแบบออร์แกนิกนะทุกคนนะ โอเคถมลงจ้ะเห็นไหมเนี่ยมันเขียวมาแบบนี้ละพอมากินเลยซะ โคตรน้อยโพดถมต่อ โอ้น้อยๆหลายแห้ง ถมไว้ในดินนี่แหละ อืมเห็นมั้ ป่งขึ้นมาเขียวเยอะเลยเนี่ย อันนี้ก็ดกอยู่นะ ไว้แบบนี้แหละ เดินมาทางนี้โอเค <laughs> เนาะพี่น้องประมาณนี้นะจ๊ะ พ่อใหญ่ก็เด้อ ไปบอกแล้วว่าอันนี้คือ your food tomorrow ค่ะ
My God. But the, that time I, I would like the small one to be uh,
อ๋อ the machine
some
โอเคค่ะ
some to be
พ่อใหญ่บอกว่าอยากลองใส่กับ
the, the machine.
air fryer โอเคนะคะทุกคนเจอกันคลิปใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ